มองดวงจันทร์บนฟ้าน้ำตาก็ไหลขึ้นมา เห็นภาพเธออยู่บนนภาคงไม่มีทางจะได้เธอมาก็เรามันไม่มีวาสนาดวงจันทร์จันทร์จะไว้ฉันควรจะทำเช่นไร ฟ้าจะช่วยกระซิบถึงคนที่อยู่แสนไกลก็ในเมื่อความจริงฉันไม่มีวันได้ครอบครองฟังฉันหน่อยได้ไหมอดดวงจันทร์ฉันขอวอนจำได้เพียงอิจฉาคนที่ได้นอนกอดเธอก็คงจะมีพร้อมทั้งเงินทองและเลิศเลอยิ้มทำน้ำตาเคยเห็นเธอมีความสุขเหมือนฝันในยามนิทราอย่าได้มีใครมาปลุกได้รักเธอในความฝันก็พอถึงแม้ว่าฉันต้องปวดร้าวอีกสักเท่าไรก็ยอม ไม่แน่นานแต่จะไม่เปลี่ยนไปนั่งมองดวงจันทร์ไม่ไปไหน อยากให้โลกนี้ไม่มีดวงจันทร์จะได้ไม่ต้องมานั่งคิดถึงเธอทุกวัน วอนให้สายลมช่วยพัดพาไป พัดเอาความคิดถึงฉันลอยลมไป อยากให้โลกนี้ไม่มีดวงจันทร์จะได้ไม่ต้องมานั่งคิดถึงเธอทุกวัน วอนให้สายลมช่วยพัดพาไป พัดเอาความคิดถึงฉันลอยลมไป ไป ดวงเดือนช่างสาดแสงแวววาวระยับตาทุกครั้งฉันอธิษฐานขอให้แสงนั้นลับลา เธอก็เหมาะสมกับคนที่ควงคู่เธอได้แต่บอกตัวเองกับความจริงที่ต้องเจอไปแค่คนเดินดินกินข้าวแกงไม่พยายามไปหาแหวนเพชรให้ใครนี่เป็นความจริงใจเท่านั้นจะมอบให้ไป เกิดใหม่กี่ครั้งก็คงไม่ดีเหมือนเขาจะมีบ้างไหมแล้วใครสักคนที่จะรู้สึกเหมือนเราเราจะเป็นไปได้ไหมถ้าหากไม่มีดวงจันทร์เพราะฉันคิดถึงเธอและทุกๆครั้งที่เห็นมัน พยายามจะลืมแต่มันก็ทำไม่ได้ให้ร้องไห้สักกี่ครั้งแต่มันก็ยังไม่หายให้รักเธอในความฝันก็พอถึงแม้ว่าฉันต้องปวดร้าวอีกสักเท่าไรก็ยอม ไม่แน่นานที่จะไม่เปลี่ยนไปนั่งมองดวงจันทร์ไม่ไปไหน อยากให้โลกนี้ไม่มีดวงจันทร์จะได้ไม่ต้องมานั่งคิดถึงเธอทุกวัน วอนให้สายลมช่วยพัดพาไป พัดเอาความคิดถึงฉันลอยลมไป อยากให้โลกนี้ไม่มีดวงจันทร์จะได้ไม่ต้องมานั่งคิดถึงเธอทุกวัน วอนให้สายลมช่วยพัดพาไป พัดเอาความคิดถึงฉันลอยลมไป ทุกครั้งที่มองฉันเฝ้านึกถึงแต่เธอ ยามที่เห็นดวงจันทร์มันทรมานเหลือเกินอยากให้โลกนี้ไม่มีดวงจันทร์จะได้ไม่ต้องมานั่งคิดถึงเธอทุกวัน วอนให้สายลมช่วยพัดพาไป พัดเอาความคิดถึงฉันลอยลมไป อยากให้โลกนี้ไม่มีดวงจันทร์จะได้ไม่ต้องมานั่งคิดถึงเธอทุกวัน วอนให้สายลมช่วยพัดพาไป พัดเอาความคิดถึงฉันลอยลมไป ไป